ข้าคือเสาหลักเพลิงไม่ยอมเป็นอสูรหรอกนะ อ้า ข้าคือเสาหลักเพลิงไม่ยอมเป็นอสูรง่ายๆหรอกนะ ข้าคือเสาหลักเพลิงไม่ยอมเป็นอสูรง่ายๆหรอกนะอ้าวเจอข้าวบนรถไฟแฮะ
ฮะอะไรนะ อืมจีไฟสักหน่อย เติมเกลือเล็กน้อย ร้านไส้กรอก ไส้กรอกพิโรธ
แก๊กดาบพิฆาตอสูร
อร่อย อร่อย
คุณเรนโกคุ
ยางยืด เอ๊ะเดี๋ยวนะ
นี่นายตรงนั้นน่ะ <laughs> ช่วยรับข้าวกล่องนี่ไปหน่อยจะได้ไหมพอดีลูกศิษย์ฉันทำไว้แต่ว่าฉันไม่มีเวลากินน่ะ
อืมได้เลยข้าคนนี้ไม่ขอปฏิเสธอยู่แล้วไว้ใจได้เลย อร่อย หลังจากนั้นสุคุนะก็ไม่ปรากฏตัวอีกเลย โจโจ้เชอรี่นั่นน่ะขอได้ไหม ผมน่ะชอบเชอรี่ที่สุดเลยล่ะ ขอได้ไหมอ๋อ ขอบใจ
レロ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 。
ไม่อร่อยก็แง่สิ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆในฐานะเสาหลักแล้วช่างน่าอับอายยิ่งนักถ้ามีรู้แล้วก็ข้าอยากจะแทรกแผ่นดินหนีเลย
やれやれ。
อร่อย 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 อร่อย
ลิงก์ต้นฉบับจะอยู่ใต้คลิปนะครับให้เสียงภาษาไทยโดยตาต้าเอง หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับ
Nothing can stop me, I'm all the way up.